สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับในเกม ARK Survival Evolved นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็อยู่กับน้องจุ้ยนะครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะครับก็
สวัสดีค่ะ
ก็นะครับ วันนี้เราก็เข้ามาดูรีวิวนะครับ ของที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมในเกม ARK Survival นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน patch patch หนึ่ง สองเออไม่ใช่หนึ่งดิ เวอร์ชันสองหนึ่งสี่จุดสามนะครับ ตอนนี้นะครับที่เท่าที่ผมเห็นเลยนะครับ ที่มันของที่เข้ามาใหม่ก็จะมีนะครับ เป็น balista นะครับนะก็คือเป็นเครื่องยิงนะครับ ฉมวกนะครับ หรือธนูขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถ craft ได้ที่โต๊ะสมิธนะครับ ใช้ อี พี point ทั้งหมด ยี่สิบห้า point ทั้งด้วยกันนะฮะ แล้วก็จะมี อ่า elevator นะครับ เป็นลิฟต์นะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้ร่วมกับฐานมันนะครับ มีทั้งหมด สาม ขนาดเลยก็คือ เล็กกลางใหญ่นะครับ ก็น่าจะใช้วัตถุดิบในการสร้างที่ต่างกันด้วยนะฮะ ก็ใช้ อี พี ทั้งหมดนะครับ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ขนาดเล็ก สี่สิบ กลาง สี่สิบ ใหญ่ สี่สิบ นะครับ ใช้เยอะมากๆเลย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือเหมือนกับเอาไว้ขนส่ง dinosaur นะครับ จากที่อยู่ข้างล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบนได้นะครับ แล้วก็ของอีกชิ้นนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็คือนะครับ Plesiosaurus Platform นะครับ ก็คือเหมือนเป็นอานที่สร้างบ้านหรือว่าสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ บนหลัง Plesiosaurus นะครับ อย่างก็อย่างที่ตัวอย่างที่เห็นไปจากบอนโต้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองทำลิฟต์กับ balista ดูนะครับ ก็วันนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พอดีไปผ่าฟันคุดมานะครับ โอเค balista ก็จะทำนะมีเลเซอร์อะไรมาเล็งๆแถวนี้วะ <laughs> ก็นะครับ balista ก็จะทำในโต๊ะสมิธนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดของ Structure นะครับ แล้วก็ Wood นะครับ ซึ่งของที่จะใช้ในการ craft นะครับ ก็จะใช้ไม้ทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นนะครับ เหล็กที่หลอมแล้วนะครับ เหล็กแท่ง สามร้อย แท่งนะครับ หิน สองร้อยห้าสิบ ไฟเบอร์ สองร้อย นะครับ เปลือกไม้ หนึ่งร้อย แล้วก็หนัง หนึ่งร้อย นะครับ โอเค เราสร้างกันเลยอ่า ได้แล้วนะครับ ก็ใช้ของเยอะแยะนะครับ น้ำหนักแค่สี่เอง <laughs> หลังจากสร้างเสร็จแล้ว มา เรามาตั้งดูสักที่นึง เอาตรงไหนดีน้องจุ้ย เอาไหนดี
แล้วแต่เลย
ให้ให้เจ้าของบ้านเขาตัดสินใจนะครับ นี่เรามาโดของที่บ้านเขานะครับ
ตรงไหนก็ได้ <laughs>
ไหนก็ได้ใช่ไหม
กลางเลย
กลางนี่เลยแล้วกัน เท่
กลางนี่เลยนะ
ใช่
กลางนี่แล้วพี่จะไม่ยิงใครเนี่ย
ก็ยิง dinosaur เราไง ฮะ
นะ
ก็สาธิตสาธิตโถเดี๋ยวก็สร้างใหม่เอา แต่ของที่ใช้นะครับ เป็นของที่หาไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่ามันจำนวนเยอะนะครับ ทีนี้ผมก็ลืมไปมันจะมี มันจะมีกระสุนมันด้วยนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด อ่า นะครับ ก็จะเป็น balista โบนะครับ เป็นลูกลูกของมันนะครับ ใช้ อี พี ทั้งหมด สิบ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันคราฟยังไงนะ ก็คิดว่าคงจะคราฟที่โต๊ะคราฟเหมือนเดิมนะ หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะครับ
ใช่ใช่ค่ะที่ค่ะที่โต๊ะครับเปิด
ใช่ไหม
ใช่
อันไหนวะน้องจุ้ย
หรือเปล่านะ
นั่นสิ หาไม่เจอ
แต่เขาว่า
แอมโม
ไม่ใช่นะ
นี่ไงนี่ไง ใช้ไม้สิบห้านะครับ ใช้ทอสยี่สิบ ใช้ใช้ซีเมนต์ด้วย โอ้โห แต่ซีเมนต์หนึ่งเองโอเค แต่ว่าลูกลูกมันเนี่ย ถือว่าเปลืองเหล็กมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูมันแรงแค่ไหนเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมไปหาของก่อนนะครับนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็หาของมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กระสุนนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดของนะฮะ weapon นะครับ แล้วก็ ammo นะฮะ balista bolt นะครับ ตอนนี้หาของมาได้ครับได้ทั้งหมดห้าลูกด้วยกันนะครับ ก็ craft มาเลย เดี๋ยวเราลองยิงสัตว์ในบ้านดูนะครับ ว่าเลือดลดเท่าไหร่นะ ก็จริงๆ ถ้าเกิดยิงสัตว์นอกบ้านก็จะลดมากกว่า มากกว่าในบ้านนะครับ เพราะว่าสัตว์ในบ้านเราใส่อานไว้แล้วนะครับ มันก็คือได้เกราะเอาไปด้วยนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเลือกยิงตัวที่มันไม่มีเกราะแล้วกัน เนาะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่อาน ตัวอะไรไม่ใส่อานมั่ง
บอนโต้บอนโต้สามถึงสี่นาตายอ่ะ
จริงดิ เฮ้ย
อืม
แรงงั้นเลยเหรอ
แรงมาก สามถึงสี่นัดตาย
มอนโตตอนนี้ไม่ได้ใส่ saddle ใช่ไหม เดี๋ยวดูนะ เลือด
ไม่ต้องดูก่อนนะไม่เอาเลยนะ
เลเวลห้าสิบสามนะครับ เลือดสองพันนะครับ สองพันสองร้อย
โอ้โหแต่ห้าสิบสาม ห้าสิบสามคงสามสี่นัดไม่ตายหรอกนะ
เออ สองพันสองร้อยยี่สิบ ไม่ไม่เลือดมันน้อย นะครับเราลองดูนะฮะ
อ๋อ เอาเป็นน้ำหนักมั้ง
จึก เลือดเหลือเท่าไหร่
เอาเลือดไม่ลดนี่
เอาเฮ้ย
เลือดไม่ลดนี่
ทำไมอ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงทีเล็กตัวนี้ดูนะฮะ ว่ามันลดเท่าไหร่นะครับ ยิงหน้าอกเลยแล้วกัน เอาเลย จึ๊ก โอเค หนึ่งนัดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเลือดลดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ลดนะ
ทำไมไม่ลดอ่ะ
ยิงทางตัวเองไม่ลดนะ
เออ ยิงฝั่งตัวเองไม่ลดนะครับ ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ
เออ
แต่ถ้าเกิดเราต่อยมันลดนะครับ งงเลย
เอาไปยิงสัตว์ตัวอื่นตายนะ
มันแบกไม่ได้ดิ
ต้องเอาครับใหม่
อ่าโคตรเยอะ ก็นะครับ ก็ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ แต่ว่าผมเคลมไว้ให้เลยได้เลยนะครับ ว่ามันแรงมากนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่บอกมาว่าคือ เอาไว้ยิง dinosaur ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ป้องกันฐานได้อย่างดีเลยนะครับ ก็น่าจะใช้สะดวกในโหมด พี วี พี ซะมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปก็คือ นะ ลิฟต์นะครับ elevator ทำใน เครื่องกลึงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันใช้อะไรในการทำบ้าง ไหนวะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ Electric เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไง elevator เจอแล้ว ให้ผู้ชมดูใหม่นะครับ อยู่ใน Electronic เอ้ย Electrical นะครับ แล้วก็เลือกเป็น elevator นะครับผม นะ ใช้เหล็ก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ โพลิเมอร์ สามสิบห้า โอ้โห พระเจ้า โคตรเยอะเลย ซีเมนต์ ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็ electronic board นะครับ ยี่สิบ ชิ้น โอ้โห ส่วนนะครับ
อืม
ไอ้เจ้าฐานมันนะครับที่รองนะครับ ก็จะใช้ เยอะต่างกันไปนะครับ โอ้โห โพลิเมอร์ สองร้อย นะครับ ขนาดใหญ่นะฮะ ซีเมนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เหล็ก แปดร้อย
ตายตายพอดีสองร้อย
ตายครับ ตายจริงๆเลยครับ อย่างนี้ฮะ หากันลากเลือดนะครับ จะมีขนาดกลางนะครับ เหล็ก สี่ร้อย นะครับ โพลิเมอร์ หนึ่งร้อย แล้วก็ ซีเมนต์ แปดสิบ นะครับ ขนาดเล็กก็เหล็ก สองร้อย โพลิเมอร์ ห้าสิบ ซีเมนต์ สี่สิบ นะครับ โอ้โห หากันตายแน่ๆ โอ้โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปหา ของก่อนแล้วกันนะฮะ ใช่เลยจ้ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เรา หาของมาได้แล้วนะครับ ด้วยการร่วมมือกันระหว่าง น้องจุ้ยแล้วก็ผมนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเราลอง ทำดูนะครับ จะเป็นฐานมันก่อนนะครับ ก็ ใครจำไม่ได้ก็ไปย้อนคลิปไปดูนะครับ ว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ โอเค ทำฐาน ลืมเปิดอีก โอ้ แต่ว่า โอเค คือไอ้ ไอ้ตรงอะไรอะ ไอ้ตัวลิฟต์จริงๆอะ มัน มันไม่ใช้ ใช้ของไม่เยอะนะครับ แต่ที่เยอะจริงๆคือ ฐานมันนะครับ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วหามาเยอะแล้ว ผมจะทำอันใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ทำอันใหญ่ได้แค่อันเดียวก็วัสดุหมดแล้วนะ จะลองเอาทีเล็กขึ้นดูนะครับ ไม่รู้มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ อ่ะ ผมว่ามันก็คงจะประมาณแบบ เหมือนเกมยุคสมัยใหม่นะครับ ที่แบบ มีลิฟต์แบบไหลขึ้นวูดอะไรเงี้ย ต้องลอง ต้องลองนะฮะ โอเค เอ๊ะ ทำไมมันต่ำจังเลยวะ
สงสัยต้องแบบ ทำเป็นสองชั้นอย่างนี้ป่ะ
เออทำสองอันแน่เลยว่ะ
หรือที่เราเอาไปต่อ น่าจะทำอย่างนั้นแหละเนาะ
ใช่ ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นแน่แท้
เพราะว่า ไอ้ตรงเสามันอะ
ใช่เสามันนะต้องทำ
ไอ้ตรงเสามันก็มันก็น้อยอยู่นะใช้น้อยหรือเปล่า
ต้องทำสองอัน โอเค
พี่วางผิดด้านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
พี่วางผิดด้านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เข้าฉันจะผิดด้านไงไม่รู้
เออ ผิดปะวะ ถ้าผิดก็ต้องทำใหม่
เออจะผิด
<laughs> ชิบหายแล้ว ของไม่พออีก เออ นะครับ ตอนนี้เราก็ทำเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเป็น นะครับ ลิฟต์เหล็กขนาดใหญ่นะฮะ ก็เอา monster หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเรานะครับ ตัวใหญ่ๆก็มาใส่ได้เนี่ย แต่ก็คงไม่ขนาดบอนโต้นะครับ ผมก็ได้แค่ T-Rex นะครับ โอเค นางแบบสุดสวย น้องจุ้ยครับ น้องจุ้ยขี่ T-Rex ขึ้นเร็ว
เอ๋
เดี๋ยวพี่จะเป็นพนักงานลิฟต์ให้
พนักงาน
ซึ่งตอนนี้นะครับ เท่าที่ test ดูนะครับ ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถตั้งได้นะครับ มันจะได้แค่ทิศทางเดียวนะครับ ก็คือทิศไหนก็ได้ของบ้านนะครับ มันจะมันยังหมุนไอตัวนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็คงต้องมีการแก้บั๊กแน่นอนนะฮะปื๊ดเดินข้ามไปป่ะ เดินเข้าไปบนหลังคาบ้านเนี่ย โอ้โห โคตรเท่อะ <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ
มีลิฟต์ด้วย
นี่นะครับ ก็นะครับ ก็วันนี้ก็รีวิวไว้ทั้งหมดนะครับ สองอย่างก่อนนะครับผม ส่วน Bronto Platform นะครับ เดี๋ยวเอาไปเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ก็เราก็จะทำการสร้างบ้านเลยนะครับผม อ่า ยังไงก็ตอนนี้อยู่เซิร์ฟน้องจุ้ยนะครับ ก็ผมก็ขอตัวไปจับบอนโต้ก่อนนะครับ ไม่ใช่บอนโต้ดิ Plesiosaurus โอ้ยเบอร์ Plesiosaurus Platform นะครับ อ่า เดี๋ยวขอตัวไปจับ Plesiosaurus ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม